ก็วันนี้มาอยู่กับช่องหาแต่เรื่องเข้าครัวนะ วันนี้จะมาทำ เมนู ง่ายๆอีกแล้วนะฮะ ก็วันนี้ทำ ซุปกระดูกนะฮะ ซุปกระดูกก็ เราจะเอาไป ทำแบบ ตามน้ำจิ้มแล้วราดไปเหมือนอ่าแบบได้รสชาติของความเผ็ดก็ได้นะ หรือว่าใครจะเอาไปทำเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะ ก็ ซี่โครงกระดูกซุปนี่ อันนี้เป็นกระดูกซุปนะ เราเอามา ตัดก็แล้วแต่นะ ความใหญ่ความเล็กแล้วแต่ความชอบนะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะมีอ่า เห็ดหอมนะ อันนี้เป็นเห็ดหอมแห้งนะ นี่เราแช่น้ำไว้นะ แล้วก็มีนี่นะ หัวไชเท้านะ หั่นแล้วเรียบร้อยนะ อันนี้ก็แล้วแต่นะ ใครชอบ ขนาดไหนเนาะ แล้วก็อันนี้ที่เราจะเอาไปทำเป็นอ่าน้ำจิ้มเขานะ ก็จะมีพริกจินดาสีแดงนะ แล้วก็มีกระเทียม มีพริกขี้หนูสวนนะ ก็เดี๋ยวเราจะไป ต้ม กระดูกเลยนะ ก็ไม่ต้องรอน้ำเดือดนะ เราจะใส่กระดูกลงไปเลยนะ มือล้างแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะ เราใส่กระเทียมลงไปด้วยนะ ใครมีรากผักชีหรือว่า ก็ใส่ด้วยได้เลยนะ ก็เราจะใส่เห็ดหอมลงไปนะ เห็ดหอมนี่เราเอาไปตัดนะ ใครไม่ตัดก็ได้นะ เราเอาไปตัดครึ่งนะ ใส่น้ำมันหอยลงไปเลยนะ ก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะ แล้วก็ใส่ นี่นะหัวไชเท้าลงไปเลยนะ ก็เราจะใส่พริกไทยดำนะ เป็นเม็ดลงไปนะ ใครมีพริกไทยขาวก็ใส่ได้นะ นี่พอดีเราชอบนะ เราก็เลยใส่นะ ก็เดี๋ยวตุ๋นทิ้งไว้นะ แล้วก็ นี่นะ เราจะมาช้อน ฟอง นี้ออกนะ ตอนตุ๋นนี่เราใช้ไฟ กลางนะเราไม่ใช้ไฟแรงนะค่อยๆตุ๋นเข้าไป ก็เดี๋ยวช้อนออกให้หมดเลยนะ ตอนนี้เราช้อนฟองออกมา ก็ปิดฝาเนี่ยตุ๋นต่อนะ ก็เดี๋ยวเราจะมา ทำน้ำจิ้มนะ ก็พริกของเรานะพริกขี้หนูสวนกับอ่ะพริกชี้ฟ้าสีแดงพริกจินดาสีแดงใส่ลงไป ใส่กระเทียมลงไปเลยนะ กระเทียมไม่ต้องแกะเปลือก เราจะใส่น้ำตาลนิดนึงนะ อันนี้ถ้าใครชอบหวานก็ แล้วแต่เลยรสชาติปรุงตามที่ชอบนะแล้วก็เราจะใส่ เราจะใส่น้ำปลานะ ก็นี่นะน้ำจิ้มของเราได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวเรารอให้ ซุปของเรากระดูกเปื่อยนะ ก็เสร็จแล้วนะสำหรับ ซุปกระดูกของเรานะ ก็ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราจะนี่นะน้ำจิ้มของเรานะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยใส่ไปเลยเนี่ยนี่เราจะใส่ สองช้อนนะ นี่นะ แล้วก็เราจะไปตักน้ำซุปใส่นะ ก็นี่นะ น้ำซุปของเรานะเดี๋ยวเราจะเทลงไปเลยนะ ก็ได้แล้วนะสำหรับซุปกระดูกของเรานะ ก็อย่าลืมนะทำกับข้าวต้องใส่ใจด้วยนะก็สำหรับคลิปนี้ซุปกระดูกนะก็เอาไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะสำหรับน้ำของเขานะก็อย่าลืมนะ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายก็อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาน้ำนะเราจะปรุงแบบแซ่บๆเลยนะแล้วก็เราจะเอามาทำเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวนะอันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวที่เราลวกแล้วนะแล้วก็ใส่ผักนี่ก็เราจะเทลงไปเลยนะก็ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยตามแต่สะดวกเลยนะเมนูช่วงอ่ะช่วงกักตัวนะกับอ่ากักตัวอยู่บ้านนะก็ดัดแปลงนะเปลี่ยนแปลงกันไปนะ